ผู้แทนราษฎร โดยมอบหมายให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไปเจรจาตกลงร่วมกันนั้น บัดนี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ตกลงร่วมกันดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สอง โดยพรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่ พร้อมให้การสนับสนุนตามข้อ
ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าคือนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหรือว่าอาจารย์วันนอร์หัวหน้าพรรคประชาชาติเมื่อวานนี้นะครับคุณพิธาและก็แกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยนำแถลงนะครับยืนยันว่าจะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันชื่อในการโหวตวันนี้เนี่ยก็คือให้อาจารย์วันนอร์เนี่ยเป็นประธานสภาครับขณะที่ตัวของอาจารย์วันนอร์เองมีการออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับหลังจากที่ตนเองเนี่ยถูกทาบทามถูกเชิญให้มาเป็นประธานสภา ยืนยันนะครับมีการเปิดเผยถึงด่านสำคัญคือการโหวตเลือกนายกว่าถ้าสมมติ คุณพิธาไม่ผ่านไม่สามารถฝ่าด่านเสียงสวได้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยในอำนาจของประธานสภาจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงดีในฐานะพรรคร่วมด้วยนะครับ โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติหรือว่าอาจารย์วันนอร์เนี่ยให้สัมภาษณ์ทางไทยรัฐนิวโชว์นะครับหลังจากถูกทาบทามจากพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยเนี่ยให้ไปเป็นประธานสภา อาจารย์วันนอร์บอกครับว่าเขาแจ้งเมื่อวานนี้เนี่ยตอนเข้ารัฐพิธีครับตนเองเนี่ยไปสภาช่วงบ่ายสองเขาก็ดักรอแล้วก็บอกให้ทราบว่าเดี๋ยวสักสองพรรคเนี่ยจะคุยกันนะแล้วก็ขอให้ตนเองเนี่ยมาเป็นตำแหน่งประธานรัฐสภา ว่าคุยกันแล้ว ค่ำวันนี้สองทุ่มจะแถลงข่าวพร้อมกัน ก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าตกลงกันได้แล้วและให้ประโยชน์ของประชาชนเดินไปได้เนี่ยก็ยินดีถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ไม่ง่าย เพื่อประชาธิปไตยเพื่อประชาชนต้องช่วยกัน และแต่คนเนี่ยคงทำคนเดียวไม่ได้หรอกรองประธานที่เขาจะส่งมาทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องช่วยด้วย สมาชิกสภาก็ต้องร่วมมือนะครับเมื่อถามต่อว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาสอบถามบ้างไหมอาจารย์วันนอร์บอกว่าเขาก็โทรมาแหละว่าจะมีการประชุมพรรคสิบโมงอยากจะให้ตนเองเนี่ยไปช่วยก็ว่าทำไมไม่คุยกันให้มันจบ มันยังไม่ลงตัวแต่ถ้าตนเองรับไปเนี่ยก็อาจจะทำให้มันลงตัวได้ ก็ลองให้ไปประชุมกันก่อนยินดีที่จะไปร่วมมือทำให้มันเป็นประโยชน์ของประชาชน ตนเองไม่ได้ตั้งใจแต่แรกว่าจะเป็นประธานสภาเองเพราะตัวเองเนี่ยเป็นพรรคเล็กอยากจะให้พรรคใหญ่ได้สมบูรณ์กว่า แต่เมื่อพรรคใหญ่มันไม่ลงตัวจะขอเป็นคนกลางไปช่วยทำให้ ก็ต้องไปทำ เราจะไปทอดทิ้งให้มันเกิดปัญหาไม่ได้ ประเทศชาติเป็นเรื่องใหญ่ถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้จะเกิดความเสียหายมาก นี่ครับก็เป็นการเปิดเผยจากอาจารย์วันนอร์นะครับคุณผู้ชมครับว่าก็ คนที่มาเจรจาก่อนหน้านี้ก็มีคุณพิธาครับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็คุณประเสริฐเนี่ยนะครับมาบอกให้ไปเป็นคนกลางให้หน่อย มีประสบการณ์มากหน่อยไปช่วยทำงานนิติบัญญัติแล้วก็พร้อมที่จะช่วยแต่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกไปเนี่ยสมาชิกในพรรคเนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะรับกันได้ ก็ ในที่ประชุมก้าวไกลเนี่ยอาจารย์วันนอร์บอกก็ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันหรอกตอนที่ไปประชุมนะครับ เมื่อถามว่าอีกหนึ่งด่านสำคัญคือการเสนอชื่อคุณพิธาขึ้นเป็นนายกเนี่ยในสภาหากมันไม่ผ่านการโหวตในรอบแรกเนี่ยนะครับอาจารย์วันนอร์บอกว่าก็ต้องลองไปวิเคราะห์ดูว่าเสียงขาดอีกเท่าไหร่ถ้ามันไม่ผ่านและขาดในส่วนไหนแล้วก็ต้องโหวตกันต่อไป ต้องสักครั้งหรือสองครั้งเพื่อให้อ้างอิงตาม เอ็ม โอ ยู ที่ เขียนกันไว้ว่าจะพยายามผลักดันคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลเนี่ยให้เป็นรัฐบาลให้ได้ให้สบายใจซึ่งกันและกัน แต่แน่นอนว่า คงไม่สามารถที่จะไปดันอย่างเดียวได้ในฐานะประธานต้องสร้างความเข้าใจก่อน เดี๋ยวสมาชิกก็จะไม่อยากมาประชุมกันองค์ประชุมก็จะไม่ครบ ความร่วมมือตรงนี้ต้องเกิดครับอาจารย์วันนอร์มองแบบนี้นะครับ ส่วนเบื้องหลังอีกประเด็นหนึ่งครับทางด้านพี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เปิดเผยเมื่อวานในวงแถลงข่าวเบื้องหน้าเบื้องหลังการผลักดันอาจารย์วันนอร์ขึ้นเป็นประธานสภาเนี่ย คุณภูมิธรรมบอกว่าได้มีการบอกกับอาจารย์วันนอร์นะครับบอกว่าผมเนี่ยมีความเห็นส่วนตัวว่าอยากจะเสนออาจารย์ถ้ามีคนกลางก็น่าจะเป็นที่ยอมรับทุกฝ่ายได้ ก็ได้กลับมาคุยกับเลขาและก็ปรึกษากับก้าวไกล ทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่าเออน่าจะเป็นทางออกที่ทำให้เราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งประธานสภาเท่านั้นครับแต่อยู่ที่จับมือ กันเป็นรัฐบาลให้ได้ไปได้ด้วยดีนี่จากคุณภูมิไทยนะครับขณะที่ก็ตัวของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เปิดเผยว่าหารือตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะคุณผู้ชมบอกว่าคุณพิธาเนี่ยมอบหมายให้ตนเองเนี่ยไปพูดคุยกับอาจารย์วันนอร์ที่บ้านพักครับคุยกันสนทนากันเกือบเที่ยงคืนน่ะได้หลากหลายประเด็นจนสามารถมั่นใจและก็เชื่อมั่นว่า อาจารย์วันนอร์เนี่ยจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรได้อย่างดีครับ